สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องออโต้จิรพัฒน์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุด EP 3 นะครับ เย้ ที่ผมมาถึง EP นี้นะครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนชอบดูนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่นสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุด ทุกตัวละครเลยครับ ยกเว้นตัวที่ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีเงินเล่นนะครับ แต่ไม่เป็นไรทุกคน เริ่มเล่นได้เลยทุกคน ตัวแรกก็จะเป็นไซตามะนะครับ ไซตามะ ไซตามะ นี่ครับท่าของไซตามะก็แบบกำหมัดพร้อมเตรียมสู้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่พร้อมเลย ทำอะไรฮะซ่ากับพี่เหรอ โอ้ยหนีว่ะทุกคน ฮะทุกคน หายไปไหนอะเอย คิดว่าจะหนีผมไปได้เหรอ เฮ้ยทุกคนมันหนีได้ไง เรียบร้อยครับทุกคน1คิวแล้วครับ อันนี้แบบ easy easy นะครับว่าเขากาก กากเกินไปนะครับ เอ้า ทำอะไรฮะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคน เขากากผมไม่อยากสู้กับเขาอยู่แล้ว ผมเบื่อกับไอ้ตัวนี้จริงๆเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคนผมฆ่าได้แล้ว นานี้ไม่ตายเหรอทุกคน โอ้ยมันเป็นไปได้ไงโอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยผมไม่สู้แล้วผมไม่สู้แล้วพี่ ผมเจ็บเกินละ เจ็บเกินไปละ โอ้ยอย่ามายุ่งกับเราดิ ไอ้พวกคนชั่ว โอ้ยบอกพวกนี้มันน่ารำคาญจังเลย ผมจะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่น โอ้ยผมสู้คนนี้ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าตัวที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือไอตัวที่น่ารำคาญตรงนั้นไงล่ะทุกคน เมื่อกี้ผมทำอะไรเอ้ยผมกดผิดทุกคน โอ้ทุกคนไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ผมมีคิวอยู่แค่93นะครับแต่ไม่เป็นไร เพราะผมโดนเครื่องแฮ็กไปนะครับ ไม่รู้ว่าใครแฮ็กนะครับอาจจะเป็นน้องๆคนดูที่ดูในนี้ก็ได้ครับหรือว่าไม่ใช่ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับทุกคน น่ารำคาญจริงๆเลยนะครับทุกคน โอ้ยอย่ามายุ่งกับผมสิ ผมไม่ชอบ รู้อย่า เรียบร้อยครับทุกคนโดนเป้งปะลึงกุ้งกิ้งเลย ตีเด้ โอ้ยผมเจ็บ โอ้ย ผมเบื่อคุณแล้วนะ โอ้ ทุกคน ผมเบื่อไอ้ NPC เนี่ยผมอยากให้มันออกไปจากเกมนี้ตรงเนี้ยผมไม่ชอบ The Hunt เลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน โอ้ผมน่าจะด่าแรงไปหน่อยนะครับทุกคนขอโทษน้องๆด้วยนะครับคือแบบผมรำคาญไอ้พวกเนี้ยเนี่ยนะมันปามาใส่ผมอีกแล้วอะผมรำคาญ ก็เลยแบบผมด่าไปเลยอะ แต่ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่พูดคำเดี๋ยวผมจะไม่ด่าอีกแล้วครับผมสัญญา เดี๋ยวพวกเราจะไปเล่นเกมอันนี้ต่อครับผมไม่รู้ว่าเกมอะไรครับ แต่ว่าผมจะให้ น้องๆดูครับแล้วน้องๆช่วยตอบในคอมเมนต์ก็ได้ครับว่ามันคือเกมอะไรแต่พี่ไม่รู้จักนะครับ เนี่ยผมใช้กับ NPC มันไม่ขึ้นนะครับแต่ผมลองใช้กับคนมันขึ้น โอ้ยเกือบได้แล้วเอาจริง ดูนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนผมใช้ได้ โอ้ยตะคริวกินขาผมครับทุกคน ช่วยคุณ ทุกคนตะคริวกินขา โอ้ยทุกคนแป๊บนึงนะตะคริวกิน โอ้ยทุกคน โอ้ย ผมว่าผมเปลี่ยนตัวแล้วครับผมจะไปเล่นกาโร่แล้ว เออนั่นแหละขอบคุณมากเลย กาโร่ กาโร่เนี่ยตัวที่ผมชอบ ตัวผมเลยตัวปูดเลย เอ้ย โอ้ยผมเจ็บนะ ผมไม่สามารถใช้ skill ทุกคนเดี๋ยว อีก EP หนึ่งเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยว EP 4เดี๋ยวผมรีวิวแค่2ตัวนี้ก่อนนะครับก็คือไซตามะกับกาโร่ครับผู้ที่ไม่มีวันยอมแพ้ใครเลยครับแล้วก็ เจนอสโซนิกแล้วก็กระบองเหล็กนะครับแล้วก็ ดาบไฟนะครับ อาจารย์ใบมีดแบบนี้ครับ นะครับแต่ผมขอไปเล่นแบบนี้ก่อนนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับแมปสนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ต่อไปผมจะไป เล่นแบบ เนี้ยผมสงสัยผมขอดูก่อนได้ไหม อ๋อมันก็เป็นแมปธรรมดาธรรมดา ผมจะเล่นเป็นแมปอะไรดีทุกคน เอ้ยดอไหมทุกคนเพื่อนผมที่ทำคลิปชื่อว่า IQ บวกภาษาอังกฤษเท่ากับ IKKYU นะครับเดี๋ยวผมจะบอก ใต้คลิปใต้เดี๋ยวผมจะ บอกในคอมเมนต์ให้นะครับ ชื่อเดี๋ยวเขาบอกผมว่าให้ผมลองมาเล่น The Hunt หน่อยแบบเนี้ยมันยากว่ะทุกคน Doors The Hunt นะครับ มันมีถึง เอ้ย ทุกคนครบแล้วครบแล้ว ผมอยากลองเล่น The Hunt มากอะ่ะ ผมไม่เคยเล่น The Hunt เลยครับผมเล่นแต่ดอปกติแล้วผมก็ผ่าน วันนี้ครั้งแรกที่ผมจะได้เล่น The Hunt นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างจะเป็นแบบดอปกติหรือเปล่าครับ กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ กำลังโหลด อาจจะกด จึ๊บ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  ไหนลองดูสิได้เหรียญทุกคน เหรียญมันมีเหรียญเงินงอด้วยเหรอทุกคน เอ้ย ได้ยาเหรอเพื่อน ยามันช่วยอะไรอ่ะ ก็มีตู้ปกตินะครับทุกคน กด อุ๊ยทุกคนเสียงดังอ่ะทุกคนผมไม่ชอบ แล้วเสียงมันน่ากลัวด้วยทุกคน เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะทุกคน น่ากลัวทุกคน เอ้า อ้าวทุกคนผมตาย เอ้าผมยังไม่ได้เริ่มกินเลยทุกคน โอ้อะไรเนี่ยทุกคน โอ้โห เหลือ2คน ไม่เป็นไรทุกคนเล่นใหม่ เพื่อนผมบอกว่าไปถึงด่าน29ลบก็พอแล้วแบบเนี้ยทุกคน ทุกคนผมติด เล่นแบบต่อไปแล้วครับ โอ้ยทุกคนขอโทษที กล้องตกทุกคน ขอโทษทีทุกคนกล้องตก ขอโทษทีนะครับทุกคนที่ผมทำกล้องตกอะ ทุกคนไม่น่าจะว่าผมนะครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมทำกล้องตก ฮะทำไมคราวนี้ไม่มีอ่ะ เอ้ยแปลกเลยทุกคน กด C เอ๊ะกด space bar กดขึ้นมันก็ย่อแล้วนี่ทุกคน ไม่ต้องกด C ก็ได้แล้วนี่ทุกคน กด space bar กับ E ก็พอแล้ว อะไรอะทุกคน เอ้ยมันมาแล้วทุกคน เอาไหมนะเพื่อนตาย เอ๊ะ ไม่เอาไม่เอาทุกคนไม่ใช่อันนี้ จะ ขึ้นไปด้านบนใช่ไหม ผมก็รอเพื่อนนะ เอาทางตันทุกคน สงสัยต้องลงด้านล่าง นะ อุ๊ย อันนี้เพื่อนผมบอกว่าต้องระวัง ห้ามจ้องมันนะครับ เพื่อนบอก อะไรอะทุกคน โอ้ยมันมา ผมแอบเลยนะทุกคน เอ้ยมันล้มอีกแล้วทุกคน ขอโทษทีนะทุกคน มันล้มอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยสีแดงเฮ้ยทุกคนมันมีสีแดงด้วยเหรอ เพื่อนผมก็ไม่บอกนะว่ามันมีสีแดงอ่ะโถ่เอ้ยเพื่อน นึกว่ามีแต่สีเขียว โอ๊ยอุ้ยเจ็บทุกคนโอ๊ยนี่ไงห้ามมองห้ามมองห้ามมอง หาแล้วก็ โอ๊ยทุกคน เปิด อี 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 อุ้ยทุกคน น่ากลัว เพื่อนรอกัน ซีไงแก่นะเพื่อน มันจะมาอีกรอบนึง เพื่อนซีไงแก่ไหม เอ้ย ไม่ซีไงแก่เนาะ เพื่อนยังรอด ด้วยคนนึงอะ เอ้ย อีกคนนึงก็ยังรอด กด C ย่อง เพื่อนบัง เอ้ยทุกคน อุ้ย มันมี มันมี มันมา มันมา ทำไมมันมาบ่อยจังเลยทุกคน ไปแล้วทุกคน อุ๊ย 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 เจ็บ ทุกคน ผมเลือดเกือบจะครึ่งหลอดแล้วทุกคน เออ ทุกคน เพื่อทุกคน ทุกคนผมตาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย